สวัสดี FC เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชม เมนูง่ายๆ ไม่เกิน 10 นาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเราจะทำเมนูอะไรให้กินนะจ๊ะ แลดูเหมือนน้ำพริกเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้น กันว่าวัตถุดิบมันมีอะไรบ้างนะจ๊ะที่ต้องใช้ นี่พริกแห้งนะจ๊ะ เราก็ต้องเอาไปคั่วให้หอมๆนะจ๊ะ เสร็จแล้วมันก็จะมีกระเทียม หัวหอมแดง มะขามเปียก เกลือ กะปิ ผงให้นัว กุ้งแห้ง น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ เราก็จะนำพริกแห้งนะจ๊ะ ไปคั่ว แล้วเราก็นำมาตำนะจ๊ะทุกคน ตำให้มันเป็นเหมือนพริกป่นเนาะ หอมกระเทียมเราก็ปอก แล้วเราก็คั่วน้ำมันนะจ๊ะ แล้วน้ำมะขามเราก็ต้องแช่ไว้ให้มีน้ำออกมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตำพริกให้มันแหลกให้หมดเลยนะจ๊ะทุกคน ทำง่ายๆนะจ๊ะ น้ำพริก อะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปชมท้ายคลิปว่ามันคือน้ำพริกอะไร เราก็จะนำพริกที่เราคั่วแล้วนะจ๊ะมาตำให้มันเป็นเหมือนพริกป่นเนาะ ตำให้หมดกระทะไปเลยนะจ๊ะ เรามีแม่ครัวยืนกำกับอยู่ด้านข้างนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าแม่ครัวคนนั้นคือใครเนาะ น้ำพริกรอบนี้ก็จะทำแบบฉบับเต็มให้ดูนะจ๊ะ ครั้งก่อนเป็นคลิปแบบเร่งด่วนให้ชมนะจ๊ะ น้ำพริกง่ายๆ วัตถุดิบมีไม่เยอะนะจ๊ะทุกคน ลองทำตามกันได้นะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุก ยอดการดูทุกแชร์นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่ไม่กดข้ามสปอนเซอร์นะจ๊ะ FC เราก็จะตำพริกให้มัน แหลกนี่ ระหว่างที่ตำพริกอยู่ในครัว เยี่ยมเลย เหมือนออกกำลังกายไปในตัวนะจ๊ะทุกคน เนื่องจากใช้ครกหินเนาะ ถ้าไม่มีครกก็จะต้องใช้เครื่องปั่นแหละ พอดีเครื่องปั่นเสีย นี่ เราก็จะนำ ไปตำพร้อมกับพริกป่น ไม่ใช่หรอก มันไม่ได้เป็นพริกป่น มันเป็นพริกคั่ว แต่ว่าเราเอาพริกไป ตำให้แหลก เราก็จะนำหอมกระเทียมที่เราคั่วน้ำมันไว้ ลงไปตำพร้อมกันเลยนะจ๊ะทุกคน ทำง่ายๆเนาะ ทำไม่ยากเลยนะจ๊ะ เราก็จะตำทุกอย่างให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็ตำให้มันกระเทียมและหอมแดงนะจ๊ะ ละเอียดไปพร้อมกับพริกป่นเนาะ ตำจนละเอียดแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วย กะปิลงไปนะทุกคนนะ แต่เราต้องตำให้เม็ดกระเทียม แตกทุกอันก่อนนะจ๊ะ ตำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะกะปิเราจะใส่ลงไปเลยเนาะ ตำไปให้มันเข้ากันกับพริกนะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะดูว่า มันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เมนูไทยๆโบราณแบบง่ายๆนะจ๊ะ ทำไว้กินได้นานๆเนาะ น้ำพริกอะไรเอ่ยนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วตามเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะนำลงกระทะไปคั่วนะจ๊ะ ทำง่ายๆเลย นี่ตามด้วยน้ำ มะขามเปียกที่เราแช่ไว้นะจ๊ะ ใส่ไปทั้ง เม็ดมะขาม ไม่ใช่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเยื่อมันนะเนาะ เนื้อเยื่อมะขามเนาะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็เปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ ทำง่ายๆ มันน่าจะประมาณ 8-9 นาทีเนาะ แต่อันนี้เรา ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าแกะหอมกระเทียมนะจ๊ะ นี่ เสร็จแล้วใส่แคบหมูตำให้แหลกลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ผัด ตามด้วยกุ้งแห้งนะจ๊ะทุกคน เป็นไงบ้าง เมนูง่ายๆ อีกหนึ่งผลงานนี่แม่ครัวตัวจริงนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนถึงท้ายคลิปนะ ถ้าชมไม่จบจะไม่รู้ว่ามันคือน้ำพริกอะไรนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วง่ายๆนะจ๊ะ น้ำพริกเผาแคบหมูแบบง่ายๆ ช่วงนี้หัวหอมแดงถูกก็ซื้อมาทำกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ง่ายๆ ทำไม่ยาก จริงๆแล้วก็น่าจะประมาณ 10 นาทีก็เสร็จแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะ บ๊ายบาย